สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะคะ วันนี้ดาวก็กลับมาทำคลิปเสียงในเป็นคลิปที่2ค่ะ เพราะว่าคลิปแรกมีคนสอบถามกลับมาแล้วก็มีคอมเมนต์รวมถึง inbox สนใจนิดนึงว่า เริ่มทำแล้วมันเป็นประโยชน์อะไรเงี้ย ดาวก็รู้สึกแบบว่ามันโอเค คอนเทนต์ที่เราพูดกันไปเมื่อคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง การหาตัวช่วยสำหรับคนที่มีอาการนอนไม่หลับ นอนหลับยากนะคะ อยู่ในช่วงวิตกกังวลของ ช่วงสภาวะตึงเครียดของโควิด -19 นะคะ วันนี้เราก็เลยยังรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันก็ยังมีวิธีอื่นด้วยที่สามารถเป็นตัวช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น แต่อันนี้อาจจะแบบออกกำลังนิดนึง เพราะอันแรก <laughs> คือมันคือคลิปของการที่หาตัวช่วยมาช่วยแบบง่ายๆ ก็คือการปลูกต้นไม้ในห้อง ซึ่งเป็นวิธีการแค่เอาต้นไม้พลูด่างนะคะ มาเสียบแจกันแช่น้ำไว้ปุ๊บก็ดักจับฝุ่นหรือว่าช่วยผ่อนคลายสภาวะอุณหภูมิในห้องทำให้เรานอนหลับได้สบายขึ้น อันนั้นก็ง่ายหน่อย แต่ว่าคอนเทนต์วันนี้ก็คือการแชร์ดีๆนะคะ ต่อไปเราก็จะขึ้นคลิปหรือว่าขึ้นคลิปเสียงชื่อว่าแชร์ดีๆ แล้วก็แบ่งปันเรื่องอะไรก็ว่าไป วันนี้เราจะแบ่งปันเรื่องของตัวช่วยในการทำให้เรานอนหลับได้สบายมากขึ้น นอนหลับเต็มตามากขึ้นในช่วงกลางคืนค่ะ วันนี้เราก็จะพูดประเด็นนี้ การออกกำลังกายกลางแจ้ง เน้นย้ำค่ะ คือการออกกำลังกายกลางแจ้ง เพราะว่า การออกกำลังกายมันก็มีแบบ ทุกช่วงเวลานะคะ แต่ว่าเราจะเน้นที่ช่วงกลางแจ้ง วัตถุประสงค์จริงๆแล้วการออกกำลังกายทุกคนก็ทราบดีมันจะเผาผลาญใช่ไหมช่วยระบบเผาผลาญ แต่ประโยชน์ของในคลิปนี้ที่เราจะพูดกันถึง2ประเด็นก็คือประเด็นแรกเลยคือช่วยหลับสบายขึ้น แล้วก็ช่วยให้นอนง่ายขึ้น นอนเต็มตามากขึ้นค่ะ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการกระตุ้นการเผาผลาญ ระบบน้ำเหลืองนะคะ แล้วก็การช่วยการ alert ของเม็ดเลือดขาวที่จะจับ พวกเชื้อโรคได้ดีขึ้นน่ะ อันนี้ก็ไปหาข้อมูลมาเพราะว่าหาข้อมูลให้ตัวเองเหมือนกันนะคะ การออกกำลังกายจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ดีทุกช่วงเวลาแหละ ดาวเมื่อก่อนก็จะออกกำลังกาย จากเมื่อว่างอะ <laughs> ตอนนี้มันเป็นว่างหนักว่างมากกว่าปกติที่เมื่อก่อนเราก็จะมีรูทีนของการทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็มีวันที่ว่าง แล้วก็จะชอบไปว่ายน้ำได้อยู่กับตัวเอง แต่ปรากฏว่า สระมันก็ปิดเนาะ มันก็ไปไม่ได้ มันก็ต้องหาวิธีการออกกำลังกายอะค่ะ คราวนี้ไอ้การออกกำลังกายแบบ ในที่แจ้งอะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีข้อดีนะ คือตอนนี้เรามันออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ จะใช้บริเวณพื้นที่บ้านของตัวเองนะคะ ประหยัดด้วย ทำได้สม่ำเสมอ แล้วมันก็เห็นผลเร็ว การที่ดาวบอกว่าเห็นผลเร็วหมายความว่าการติดตามผลนะคะ การเฝ้าดูมันนะเราทำแบบไหนเราก็จะได้แบบนั้น การออกกำลังกายในที่แจ้งในที่นี้ที่เราพูดถึงก็คือการออกกำลังกายแบบโดนแดด แดดจะเป็นแดดเช้าหรือเป็นแดดเย็นก็ได้ แดดตอนไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ร้อนจนเกินไป เราก็ต้องดูช่วงเวลาที่เราสะดวกด้วยเหมาะสมอะไรเงี้ยที่ยังเป็นแดดที่โอเคอยู่ เราก็เลือกบริเวณที่ไม่สุ่มเสี่ยงกับการที่จะไปติดเชื้อโรคนะคะ ถ้าเราออกไปวิ่งหรือไปเดินในบริเวณที่มันยังในหมู่บ้านมีคนพลุกพล่านก็อาจจะต้องใส่หน้ากากด้วยนิดนึง คราวนี้ไอการออกกำลังกายที่ว่าโดนแดดเนี่ยมันช่วยได้อย่างไรในการนอนก็คือ อันนี้เอาข้อมูลมาจากแพทย์นะคะ คุณหมอทีม เดี๋ยวจะพูดถึงช่องทางติดตามของคุณหมอทีมไว้ว่าอยู่ที่ไหน ก็คือว่าคุณหมอแนะนำค่ะบอกว่าการออกกำลังกายโดยที่เป็นกลางแจ้งโดนแดดนั้น เวลาเราไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ มันจะมีการเผาผลาญของร่างกายเกิดขึ้น รวมไปถึงตอนที่เราออกกำลังกายแล้วเราจะชอบสูดหายใจ แล้วก็เงยหน้ารับแสงแดด แสงแดดที่ปะทะที่ผิวอะค่ะ รวมไปถึง ปะทะแสงที่ตา ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปเพ่งพระอาทิตย์นะ ดาวไม่ได้พูดถึงขนาดนั้น แต่ว่าเป็นการมองเห็นแสงอยู่แล้วค่ะ โดยรับแสงผ่านสายตาแล้วก็ทางผิวหนังเนี่ย ทำให้มันเกิดการกระตุ้น alert ของที่ระบบสมองกับเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ย มันทำให้มันกระปรี้กระเป๋าไปเองโดยธรรมชาติ ทำให้เราใช้เวลาอยู่กับการตื่นตัวทั้งวันนะคะ ไปเองอัตโนมัติ ก็คือปกติดาวเชื่อว่าหลายๆคนเวลาไม่มีอะไรทำเนี่ย อยู่ที่ห้องอยู่ที่บ้านอยู่ที่อะไรอย่างเงี้ย สมมติว่าหาอะไรทำ activity ทั่วๆไปเสร็จแล้วอ่ะ ก็จะนอน พอเรานอนกลางวันน่ะ เราใช้เวลากับการนอนกลางวันไปค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย กลางคืนเราก็จะไม่นอนค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดา หรือว่านอนน้อยกว่าปกติหรือตื่นกลางทางเนี่ยค่ะ คราวนี้เวลาการออกกำลังกายตอนเช้าแสงแดดมันช่วยทำให้เรากระปรี้กระเป๋า แล้วมันก็ตื่นตัว ตอนกลางวันเวลานานของมันเลยทั้งวัน อันนี้ทำกับตัวเองด้วยนะ จริงๆเราทำมานานแล้วอะทำมาระยะหนึ่งแล้วมันก็เลย ส่งผลจริงๆว่า เราจะใช้พลังงานทั้งวันน่ะอยู่ได้โดยที่ดาวไม่ต้องหลับ มันอาจจะมีแบบแนป 5 นาที 10 นาทีที่แบบอ่านหนังสือแล้วมันเมื่อยตาอะไรเงี้ย อาจจะนอนแต่ว่าไม่นอนกลางวันอีกต่อไปอะค่ะ แล้วพอมันถึงเวลากลางคืนเนี่ย มันก็จะนอนเร็วตอนหัวค่ำ แล้วนอนกลางคืนอย่างลึก นอนแบบมีคุณภาพอะค่ะ ลึกๆหลายชั่วโมง ถ้าหาตื่นมากลางทางกลางดึกแล้วทำอะไรนิดหน่อยแล้วไปนอนต่อมันก็จะง่ายขึ้นด้วย แล้วมันก็ส่งผลว่าตอนเช้าอะเราเฟรชมากขึ้น และเราก็จะรู้สึกดีกับพฤติกรรมเนี้ยกับวินัยในการได้ออกกำลังกายกลางแจ้งอะค่ะ มากขึ้น แต่ว่ามันต้องทำอย่างน้อยนะคะ เท่าที่ดาวสังเกตตัวเองเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยสังเกตพฤติกรรมที่เริ่มทำคือ 2 วันแรกมันจะมีความขี้เกียจเป็นธรรมดา แต่ว่าพอวันที่ 5 ถึงวันที่ 7อะค่ะ มันจะรู้สึกสดชื่นแบบ ร่างกายมันต้องการออกซิเจนตอนเช้าอะกับต้องเหมือนเราติดแดดอะแล้วมันก็ทำให้เรามีวินัย ก็ทำทุกเช้าเลย ตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องของว่า 7-8 โมงเนี่ยเราก็ออกไปแล้วอะ ออกไปเดินสูดอากาศไปวิ่งไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเคกลับมาทั้งวันมันก็จะอยู่ได้ แล้วตอนดึกมันก็จะนอนเป็นเวลานอนง่ายขึ้นค่ะ เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเราทดลองแล้วมันก็ work อันนี้ก็เลยมาแชร์นะคะว่า มันดี เพราะว่ามันดีกว่าการที่เราพยายาม หาอะไรทำ จนล้าแล้วหลับไป ยกตัวอย่างเช่น พยายามดูซีรีส์จนดึกเลย เพราะมันไม่มีอะไรทำใช่ไหมคะ มันกลายเป็นเรื่องนอนแบบนอนที่มันไม่ได้เป็นคุณภาพ หรือว่าพยายามอ่านหนังสือหลายๆเล่มจนหลับคาหนังสือไปอ่ะ มันดีสู้อันเนี้ยไม่ได้ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงในการทำเบื้องต้นน่ะ ช่วงแรกให้มันติดนิสัยก่อนนะคะ แล้วก็ผลพลอยได้ของมันนอกจากเนี้ยเป็นการนอนหลับที่ดีแล้วเนี่ย อีกอันนึงมันก็คือเรื่องของสุขภาพ เพราะว่า มันจะไปได้เรื่องของการกระตุ้นการเผาผลาญของเรื่องระบบ น้ำเหลืองอะ น้ำเหลืองของเราที่คุณหมอบอกก็คือมันจะมีอัตราการเคลื่อนตัว ช้าๆเนิบๆ แล้วในน้ำเหลืองมันก็จะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ด้วย ไอ้ตัวเม็ดเลือดขาวเนี่ย พอมันโดนแดด โดนการอัตราการเร่งของหัวใจ การขยายตัวของปอดอะ มันมีการเบิร์นเกิดขึ้นอะ ไอ้ตัว เม็ดเลือดขาวอะค่ะ มันเกิด alert มันไวกว่าปกติอะค่ะ มันมีความไวกว่าปกติ มีการกระตุ้นตัวเองเนี่ย แล้วมันก็ไปจับเชื้อโรคต่างๆ เชื้อโรคที่ไม่ได้เป็นเชื้อโรคที่มันต้องอยู่ในบริเวณตัวเรานะ เพราะว่าเราจริงๆในตัวเราอะ แต่ละสัดส่วนมันก็จะมีเชื้อโรคที่อยู่แล้วเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ แต่อันเนี้ยมันจะไปตรวจจับ เพราะว่าตอนนี้เรากลัวเรื่องของ เรื่องเชื้อไวรัส โคโรนาไวรัส ไอ้ตัวเนี้ยก็จะช่วยจับ เชื้อโรคได้ไว แล้วพอเรา ออกกำลังกายเราก็จะร้อนน่ะ เราก็จะเหนื่อยมีเหงื่อใช่ไหมคะ เราก็จะกลับมาอาบน้ำ ซึ่งไอตัวไวรัสหรือว่าไอตัวเชื้อโรคอ่ะ มันจะถูกขับออกมาจากทางเหงื่อ ได้ไปเป็นปริมาณที่เยอะขึ้น เราก็ชำระล้างไปด้วยการอาบน้ำ อันนี้มันก็ทำให้อาจจะเป็นตัวนึงที่ทำให้เราสร้างความมั่นใจมากขึ้นว่า เราก็อาจจะแบบ ติดเชื้อน้อยลงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อันนี้คิดเอานะคะ แล้วแต่คุณหมอก็แนะนำมา แล้วก็ จริงๆจริงๆอยากให้ดูแลนอกจากเรื่องของการที่เราออกไปข้างนอกเรายังไม่ทราบได้ว่ามันจะใช้เวลานานอีกแค่ไหนในการที่เราจะต้องอยู่ในช่วงกักตัวที่มันเป็นช่วง โควิด -19 นอกจากเรื่องการใส่หน้ากากใช้เจลล้างมืออะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยดาวคิดว่าสุขภาพจากข้างในก็สำคัญการออกกำลังกายกลางแจ้ง อาจจะช่วยเราได้ ในการที่ เราได้พยายามดูแลตัวเองอย่างจริงจังจากภายในเพราะว่าคนที่ออกกำลังกายก็มีเปอร์เซ็นต์ ที่จะแข็งแรงมากกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยถูกไหมคะแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่นับเรื่องคนที่มีเรื่องของ โรคประจำตัวนะอันนั้นก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าดาวเชื่อว่าการที่มีสุขภาพดีจากข้างในด้วยเนี่ยอาจจะทำสร้างความมั่นใจให้เราว่าถ้าเผื่อเราติดเชื้อไวรัสในเลเวลแบบเบาๆอ่ะเราอาจจะหายเองด้วยก็ได้อยากให้ทุกคนลองใช้วิธีการออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะใช้เวลาประมาณ5นาทีถึง20นาทีเป็นอย่างต่ำเนี่ย เพื่อรับแสง แล้วก็อย่างที่บอก take time กับมันเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรา นอนได้สบายมากขึ้นส่งผลในของทุกๆคืนค่ะเราก็จะมีระบบสมองความสดชื่นต่อสู้กับ โรคภัยไข้เจ็บด้วยเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ถ้าทุกคนสนใจเรื่องของเทคนิคการแพทย์อะไรเงี้ยลองเข้าไป search หาใน YouTube นะคะ YouTube เนี่ยดาวติดตามคุณหมอคนนี้ชื่อคุณหมอทีมที่เป็นทีมเวิร์กอะค่ะคุณหมอท่านแบบว่าสนุกอะคุยสนุกแล้วก็ มีมุมมองหลายๆอย่างแล้วก็ไม่งกวิชาคือไม่คุยพูดเรื่องนึงเรื่องนึงขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะมีแบบข้อยิบย่อยมาให้อีกอ่ะนั่นน่าสนใจมากในคลิปใน channel ของอาจารย์อ่ะ คลิปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสาวๆอาจจะชอบเรื่องการลดความอ้วนดูแลสุขภาพหน้าใส ผู้ชายก็อาจจะพูดเรื่องสุขภาพผิวหน้าที่อ่อนกว่าวัย อะไรหลายๆอย่างเลยเรื่องลำไส้เรื่องอะไรก็มีด้วยลองไป search หานะคะชื่อ channel YouTube ว่าหมอทีม คุณหมอทีมทอทหารสลีมอม้าหรือภาษาอังกฤษคือดร.ทีม dr. นะคะ TEAM คุณหมอทีม ลองไป search หาดูค่ะ ในนั้นมีคลิปหลายร้อยคลิปที่จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนและก็เป็นประโยชน์สำหรับดาว <laughs> แล้วก็เอามาแบ่งปันกับทุกคนในวันนี้ ลองดูนะคะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่ง ที่จะทำให้คุณนอนดีขึ้นและก็สุขภาพดีขึ้นด้วย ติดตามมันไว้นะคะเผื่อว่าดาวมีอะไรมาแบ่งปันในคลิปต่อไปจะรีบเอามาแชร์ให้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ